เวลาที่เราจูนนะครับ ก็ให้ควันมันออกท่อพอประมาณนะครับ อย่าให้มันออกเยอะมากจนเกินไปนะครับ หรือว่าอย่าให้มันออกน้อยจนเกินไป ให้เราสังเกตว่าเวลาเราเร่งอะพอมันมีควันออกมา ก็จะแสดงให้เห็นว่าตัว น้ำมัน 2T ตัวนี้นะครับไหลเข้าไปในห้องเครื่องยนต์แล้วนะครับ แต่ถ้าหากมันไม่มีควันเลยนะครับ แสดงว่าน้ำมัน 2T ตัวนี้นะครับไม่ได้ไหลเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ต้องทำการจูนให้ได้นะครับ แนะนำวิธีการจูนนะครับ นี่นะครับ ก็สตาร์ทดูนะครับ ถ้าหากว่าควันมันออกเยอะนะครับ ก็ให้เราปรับ เรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้นะครับ ถ้าเกิดว่าควันมันออกน้อยเกินไปนะครับ มันอาจจะทำให้ลูกสูบเลื่อยยนต์ของเรานะครับ มันติดได้นะครับ หรือว่าลูกสูบเสียหายได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวจูนน้ำมัน 2T ที่อยู่ในถังนี้นะครับ หากปรับไปแล้วนะครับ มันมีอาการวูบหรือว่าน้ำมัน 2T ลงไปเยอะเกินไปนะครับ ก็ให้เราหมุนเข้าทีละน้อยนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องดูนะครับ ประมาณนี้ก่อน เพราะถ้าหากว่าน้ำมัน 2T นะครับ เข้าไปเยอะเกินไปนะครับ ก็จะอาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีอาการวูบได้นะครับ หรือว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องจูนให้มันพอเหมาะพอควรนะครับ